อังกฤษของเฮานะคะ ยังบ่เปิดล็อกดาวน์นะคะ แต่ว่าบรรยากาศรอบๆนะคะก็ยังมีคนประปรายนะคะมื้อนี้ไปชมกันเลยค่ะ บรรยากาศอยู่ควีนการ์เด้นค่ะ สวยงามบักค่ะมื้อนี้พามาเที่ยวควีนการ์เด้น มาเจอมาดามยี่หบ <laughs> รีบรีบใส่แว่นตาเลยมาดามยี่หบมากับมิสเตอร์มาเจอกันโดยบังเอิญนะคะ ไม่ได้นัดหมายนะคะ พูดอ่ะโอ้ย สวยนะคะ พูดอ่ะเอ้ย คุณพี่เฮ็ดหยังเนี่ย ซื้อหยังมาให้ ได้กินแซนด์วิช บ่ทายดอก อันนี้วิเทอร์สปูนค่ะ อยู่นิวคาสเซิลเด้อ บรรยากาศสวยบ่ค่ะ งามนี่ดอกทิวลิปบ้านเฮางามงาม สวยงามสวยงามตามท้องเรื่อง แทนแทร งามบ่ค่ะ งามงามเมืองดอกสีขาว เมืองดอก ดอกใหญ่ใหญ่พูดอ่ะ Noo-hin นะคะพามานิวคาสเซิลนะคะ อังกฤษของเฮานะคะ ยังบ่เปิดล็อกดาวน์นะคะ แต่ว่าบรรยากาศรอบๆนะคะก็ยังมีคนประปรายนะคะมื้อนี้ไปชมกันเลยค่ะ ควีนการ์เด้นนิวคาสเซิล สวยงามค่ะ นี่เป็นทางย่าง แวบอกพี่ตา โอเคพี่นิดค่อยเจอกัน บ๊ายบาย
เอาหน่อยเดียวเอาสิ
นี่เป็นบรรยากาศนะคะ ถนนนะคะ โล่งๆนะคะ คนประปรายนะคะบ่ค่อยมีบรรยากาศดีนะคะนิวคาสเซิลนะคะ Noo-hin พามาเที่ยวนะคะมื้อเนี่ย มาเล่นอีกเท้าหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ๆแถวบ้านนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวสิพาไปชมบรรยากาศรอบๆนะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะของนิวคาสเซิลนะคะ เงียบนะคะ บรรยากาศยังเงียบอยู่นะคะ อังกฤษเฮานะคะ ยังบ่ทันได้เปิดล็อกดาวน์นะคะ ผู้คนก็ยังบ่ทันได้ออกมา แต่ก็มีคนย่างออกมาบ้างนะคะ ออกมากำลังกายนู่นนี่นั่นนะคะ Noo-hin ย่างออกมานะคะ เพราะว่ามาซื้อยานะคะ ก็เลยได้แวะเข้ามานะคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ บรรยากาศน่าอยู่นะคะ นิวคาสเซิลนะคะ เนี่ยเดี๋ยว Noo-hin สิพาย่างไปเบิ่งอีก street หนึ่งเนาะที่มันจ่อยใส่กันเนาะว่ามันสิเป็นจังใดนะคะใน town นะคะ ถนน Castle Street นะคะ โล่งนะคะ แต่ว่าก็มีผู้คนบ้างนะคะ เป็นเมืองที่สะอาดเมืองหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็เป็น town เล็กๆนะคะ town น้อยๆนะคะ แต่ว่าก็มีผู้คนประปรายนะคะ ผู้คนก็เป็นระเบียบเรียบร้อยย่างรักษา social distance ได้ดีนะคะเด้อ
Kick.